โตเกียวมิวสิกนี่ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี เราอยู่เหมาะเหมาะแม่แม่ได้ขอไก่เฮ้าผมจะบอกเสมอแต่ว่าถ้ามันเกิด limit ห้ามว่าได้มันก็เป็น limit ของตรงนั้น อะไรที่มัน อยู่นอกสายตาเราคือคนไทยมันเจ็ดสิบล้านกว่าคนสมมุตินะ ผมไม่สามารถไปห้ามปรามทุกคนได้แต่สิ่งที่ผมทำได้คือผมมีเจตนาที่ดี ดีคืออะไรบอได้มีเจตนาดีว่าโตเกียวมิวสิกผมบอกเลยว่าเฮาอยู่กับเฮาเด้อเฮาไปสนใจไปซ่าไผ่ เราอย่าไปซาใครเราอยู่กับเราอยู่กับค่ายโตเกียวใครว่าเสมอไปรีเบิ้งทุกคลิปเลยไม่เคยจะไป support ว่าไปได้เพื่อนไปคนนี้ ใครไม่เห็นด้วยกับเราก็ปล่อยเขาไปอันนี้คือผมบอกเสมอใครไม่ใครไม่ชอบเราไม่รักเราก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะทุกคนมีสิทธิในการใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ใครที่ไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไปหรือใครชอบเราก็ยินยินดีต้อนรับซึ่งตอนนี้ ผมจะบแบกรับปัญหาตรงนี้เพราะว่าอย่างว่าตีแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือไม่เคย support ให้ใครไปด่าใคร ไม่เคยอยู่เบื้องหลังของการ ให้คนไปด่าคนนั้นคนนี้นะครับซึ่งถ้า เอฟ ซี ติดตามผมอ่ะจะรู้ดีว่า ผมเป็นคนตรงๆทำไมผมถึงอยู่รอดปลอดภัยทุกวันนี้เพราะอะไรผมไม่อย่างผมออกสื่อบททุกอย่างตามที่ผมคิดเลย เออตามที่ผมคิดคือผมพูดอะไรผมคิดอะไรออกผมพูดตามที่ผมคิด อีหลีพี่น้องเขาว่าอีหลีใครคิดยังออกใครว่าตามนั้นเลยรู้เรื่องเรื่องอะไรส่วนเรื่องเรื่องบ่มีการตัดต่อพร้อม ขอบคุณน้ำจากบ้านฮักสกาย เมินพูดทักอยู่ไหนเนาะนี่สู นั่นแหละผมไม่เคยจะมีเจตนาให้ใครไปว่าร้ายใครหรือ ต่อต้านหรือเขาเรียกว่าอะไรติโจมตีใครเนี่ยอันนี้คือไม่ไม่มีไม่มีในสมองนะครับซึ่งผมเนี่ยพอซื้อว่าอ่ะตอนนี้เห็นมีประเด็นใครกับใคร ใคร บอเสือ กับเป็น เอฟ ซี โตเกียวที่ ไปละล่านคนอื่นหรือไปคอมเมนต์ผู้อื่นหรือวิจารณ์ผู้อื่นหรือพาดพิงผู้อื่นนี่อันนี้ก็เห็นด้วยอันนี้บอกตัวไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเด็ดขาดเลยเพราะว่าอะไร ในวงการเนี้ย ผมไม่มีศัตรูใครนะผมอยู่กับคนไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูซึ่งผมจะไปสนับสนุนให้คนด่ากันเนี่ยไม่มีทางอยู่แล้วอันนี้บอกตรงนะว่าไม่มีทางแต่ปัญหาตรงนี้ผมแก้ให้ไม่ได้เพราะผมแค่มาบอกว่าโอเคผมจะบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเด้อ เพราะว่าเพราะว่า แต่ว่าเห็นข่าวๆเห็นคอมเมนต์เห็นข่าวอย่างนี้ก็ไม่เห็นด้วยในการที่พาดพิงหนึ่งสองสามสี่นะครับแต่บางทีมันเกินจากคำว่าห้ามนะครับซึ่ง ซึ่งต้องขอใส่ข่อยน้ำปลา ข่อยเห็นหลายอย่างมากมากข่อยบริหารคนข่อยอะไรมาไม่หมดซึ่งบางอย่างที่ข่อยควบคุมอะไรมันกับควบคุมอะไรอีหลีพี่น้อง ก็อย่าเราว่าควบคุมไม่ได้หมายถึงว่าในส่วนที่เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปควบคุมใครเพราะทุกคนมีสิทธิคิดเห็นใช้ชีวิตในบนโลกใบนี้ แล้วผมไปหามไปหามไปบอกห้ามได้ ปราบปรามได้แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วย ก็เหมือนมันมีคนด่าค่อยน่ะค่อยบ่นั่งไปค่อยบ่นั่งไปซีเรียสดิไม่เอา มีคนโจมตีค่อยทุกวัน โจมไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วโลกเขาเห็นบุญบารมีปู่ย่าตายายว่าเกิดสิบปารักษาอยู่ตัวในกระไดตัวพี่น้อง เป็นบอ ข่อยก็เรียกว่าเอออย่างน้อยใครไม่เห็นตัวเราเห็นพระเห็นฟ้าเห็นดินเห็น เอฟ ซี เห็น อืม คนท่อมันบอกว่าดีอะไรบ่ดีมันก็จะเข้าเจ้าของเบิร์ดตัวอะไรก็ได้นะพี่น้องเนาะซึ่งข่อยบอกเลยว่าข่อยบอมีปัญหาอย่างกับใครทั้งสิ้นในวงการนี้ไม่มีปัญหากับใครนะไม่ขอมีศัตรูกับใครแล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่กับ เอฟ ซี โตเกียว เอฟ ซี พี่ยักษ์ฟินแลนด์ อืมใครบัตรจองตัว อี พี สี่สามเนี่ยคนเข้ากลุ่มมันตอนนี้ห้าพันแล้วนี่อืมก็อยู่กันอย่างนี้ได้ไม่ไม่ได้ไปมีอะไรกับใครดิ แต่ย้ำว่าไม่เห็นด้วยกับการไปพาดพิงบุคคลอื่นหรือดึงบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับ พวกเรานะครับซึ่งเราขออยู่กันแบบโตเกียวมิวสิกไป on tour ไปสนุกสนานกันอย่าไปเป็นกับศัตรูกับใครเถอะเพราะทุกวันนี้ศัตรูก็เยอะพอแหงแล้วแต่ในวงการบันเทิงไม่มีผมไม่ทะเลาะกับใครนะผมบอกไว้ก่อนอืม ไปที่ไหนเขาต้อนรับหมดเขาเอ็นดูเขานี่เพราะเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัว ไปชนแก้วกับเขา หัวเราะคืออะไร เอาตรงนะครับซึ่ง มันมีคนมันมันมีคนชนแก้วกับผมเยอะมากกว่านั้นนะครับซึ่งเขาก็มาในฐานะ เอฟ ซี อันนี้บอกขออธิบายให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาบอบอกบอบอกเข้ามายืดกันเดี๋ยวเนาะเพราะว่าเขาอยู่ในหมวดเจริญแล้วหมวดบอบอดึงดราม่าหมวดแล้วแต่ใครจะเป็นอะไรนะครับสังคมเห็นเองคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เวลาเวลาที่มีดราม่าหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ทุกอย่างจะเป็นเอกฉันท์หมดนะครับซึ่งคนที่มีความคนที่พูดความจริงพูดกี่ครั้งก็ตรงไปตรงมาพูดจาฉะฉานไม่มีพูดวนไม่ต้องอืมอะเอออะอืออะเออเอออาอืมไม่มีบอกคือออกพูดปังปังปังเพราะเขาคือ มาจากสมองเขาเขาไม่มีสคริปต์เวลาเราพูดอะไรเวลาเราคิดอะไรมันออกมาจากใจเราเลยมันค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับซึ่งย้ำอีกทีนึงว่าไม่เคยเห็นด้วยกับใครที่ให้พาดพิงใครแล้วก็ ถามว่าตอนนี้ถ้าจะทำได้คือปราบปรามคือ อย่าไปเอาเพื่อนพวกนี้มาเหมือนน้ำเขาถั่วเขาอยู่มาแม่น้ำตัวเกี่ยวเขานี่แหละ เอฟ ซี ผู้ได้กระซังนะพี่น้องเนาะเขาจะเลื่อนแล้วเขาลุงเรื่องแล้วเขาไปวัดยุโรปแล้วเขาจะเป็นหลงกลอย่างบางทีเราจะไปหลงกลกับกลอะไรที่มัน มันจะมีกลยุทธ์ที่ นี่แหละพี่น้องเป็นอย่างมันคือเป็นบุญบุญไว้ไหว้เจ้ากับเบิ้งเอาลวดข่อยบ่สามารถบอกอะไรบ่อยากเบา อันที่บ่เกี่ยวข่อยเรื่องนี้มันก็บ่เกี่ยวข่อยอยู่แล้วแต่ว่าข่อยก็จะบอกทนายว่าเออ เอฟ ซี มันก็เป็นเพื่อกับเป็น เอฟ ซี เฮาเฮามีสิทธิ์ซอยอย่างไรในแน่เฮากับปราบปรามคือยาเถาะอย่าเฮ็ดเถาะอืมอยู่จังสี่ล่ะเอาซ้ำเฮ็ดซ้ำเคยเฮ็ดซะอันไหนมันบ่ม่วนบ่เลิศอย่าไปเฮ็ดเถาะอันนั้นซั่นน่ะ อืมตอนซุมื้อนี้เฮาไปฮอดยุโรปแล้วไปฮอดพูนแล้วเฮาบ่ฮู้กลับไปหม่องเก่าเด้อืม ใครอยากเว้าก็เว้าไป ซุมมาก็เว้าบ่เศร้าน่ะถือสังคมด่าไปเองจัดการเดี๋ยวสังคม เอฟ ซี เขาจะจัดการเองเราอยู่นิ่งๆเลิศๆอืม แล้วถ้าใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของอะไรนี่บอกเลยว่าคิดผิดนะครับ ซึ่งไปเอามาเลยว่าหลักฐานว่าผมอยู่เบื้องหลังใครใครให้ใครด่าใครผมไม่มีทาง ไม่งั้นผมไม่เจริญถึงวันนี้หรอก ถ้าวันนี้ผมพูดจริงก็ให้ผมเจริญรวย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 ไปอีกผุนด้วยระดับประเทศระดับโลกระดับ นานาชาติผุนเด้อชาติอืม นะครับซึ่งมันมีหลายคนแหละอาจจะคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังของอันนั้นอันนี้ไปหามา ฉันไม่เคยไปมี contact ส่วนตัวเลยแม้กระทั่งวันนี้ฉันเห็นมันมีเรื่องกันฉันก็อยากให้มันเศร้าจะเป็นทะเลาะกันตัวสูแล้วทะเลาะกันมีแต่คนมีแต่คนภายนอกทะเลาะกันแหมคนภายในไม่รู้เรื่องเป็นอะไรกัน คนภายในก็ยังสิบงนะครับซึ่งซึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาพี่แอนตอดีแล้วว่า พี่น้องส่งกำลังใจให้นะ อีกอย่าง น้องเข้าใจพี่ทุกอย่างแล้วก็ส่งกำลังใจพี่แล้วก็มาแจ้งเจตนาและจุดประสงค์ว่าน้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้บ่ได้มีส่วนในส่วนเสียกับตรงนี้ เห็นทะเลาะกัน น้องก็ไม่สบายใจแต่ว่า มาแสดงความ คือส่งไปเลยว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า เราไม่มีผลกับอะไรกับเรื่องนี้นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ คือผ่านสินะ ถามมาเรื่องนี้ข่อยบ่บอกก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของข่อย แต่ว่า เอฟ ซี ข่อยกระลายอยู่ในหันข่อยก็ต้องปราบปรามให้บ่พี่น้อง ข่อยบ่ยานดอกทั่วหลอกทั่วโลกพออย่างนั้นที ข่อยบ่รู้ใจแม่ ข่อยบ่ข่อยบ่ได้อยู่เบื้องหลังภายทั้งสิ้นถ้าข่อยอยากด่าเนาะข่อยบ่ใส่ผู้อื่นด่าดอกข่อยด่าเองเลยจะก็ฮู้อยู่ ถูกไหม เอฟ ซี มากไหมเอา คนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ถ้าจะด่าใครนี่ ไม่ใช้ใครเป็นเครื่องมือ ไม่เหมือนคนไม่เหมือน ใครคนอื่นหรือใครอะไรแล้วแต่เขาฉลาดใช้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าผมไม่ฉลาดผมด่าเองเลยถ้าผมอยากด่าใช่ไหมเอา ไม่เคยส่งเสริมให้ใครไปด่าใครนะถ้าอยากด่าโพสเองเลยอย่างที่เห็นนั่นแหละ แมนบอก ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะในการเหนื่อยสมองเหนื่อยกายไม่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยสมองในการที่แบบว่า วันนี้มาก็ต้องมาขายบัตรออนไลน์พาลูกๆโตเกียวหาเงินหาคำลูกๆค่ายโตเกียว มาเจอดราม่าอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ที่ไม่ได้ที่ไม่เกี่ยวกับเราอ่ะเออดราม่าอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเรื่องของเฮาแต่เฮาเป็นคนสั่งแต่มันก็เกี่ยวกับเฮาอยู่นิดนิดอยู่ อ่ะ ในฐานะที่มันเกี่ยว เดี๋ยวช่วยพูดให้แต่ว่า มันไม่มีผลต่อตัวค่อยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความบริสุทธิ์ใจความจริง ความพูดจาตรงไปตรงมาพูดกี่รอบเหมือนเดิม จริง